โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเชิญชม การถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเจ็ด ณ เมืองอินชอน ประเทศเกาหลีใต้ สลับหมุนเวียนผ่านทางช่อง สาม ห้า เจ็ด โมเดิร์นไนน์ และ NBT ร่วมส่งพลังใจเชียร์นักกีฬาไทยเป็นเจ้าเหรียญทอง ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน ถึง สี่ ตุลาคมนี้
สวัสดีครับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมง สิบนาฬิกานะครับหลายจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงประสบกับปัญหาน้ำท่วมนาข้าวได้รับความเสียหายไปแล้วหลายหมื่นไร่ครับ ที่อำเภอป่าติ้วและอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับจังหวัดยโสธรซึ่งเป็นที่ลุ่มน้ำเซบายที่น้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมนาข้าวเป็นวงกว้างได้รับความเสียหายกว่า สามหมื่น ไร่ นอกจากนี้ยังท่วมถนนสายบ้านปักฮัดตำบลนาคำอำเภอคำเขื่อนแก้วซึ่งเชื่อมกับตำบลสร้างถ่อน้อยอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญและทางกว่า สอง กิโลเมตรระดับน้ำสูงกว่า หนึ่ง เมตรรถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรได้นะครับขณะที่คอสะพานที่เชื่อมระหว่างบ้านกุดสำโรงตำบลศรีฐานกับบ้านโนนตูมตำบลเชียงเพงอำเภอป่าติ้วก็ถูกกระแสน้ำกัดเซาะเกือบขาดขณะนี้กำลังประสานไปยังทางหลวงชนบทให้เข้าไปซ่อมแซมเป็นการด่วนพร้อมกับประชาสัมพันธ์และฝากเตือนให้ชาวบ้านใช้ความระมัดระวังการสัญจรไปมารวมทั้งดูแลบุตรหลานไม่ให้ไปเล่นน้ำในช่วงนี้นะครับ ด้านอำนาจเจริญน้ำท่วมมาแล้วเจ็ดวันทำให้นาข้าวได้รับความเสียหายไปแล้วกว่า สามหมื่นไร่เช่นกันทางจังหวัดได้ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยทั้งจังหวัดแล้วและเตรียมการช่วยเหลือเกษตรกรหลังน้ำลด อย่างไรก็ตามขณะนี้สถานการณ์น้ำยังไม่แน่นอนเพราะฝนยังตกลงมาอย่างต่อเนื่องถนนหลายสายถูกตัดขาดบางหมู่บ้านต้องใช้เรือในการเดินทางขณะที่ระดับน้ำในน้ำโขงก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ไปดูข่าวกีฬากันนะครับเล็กซานโด ซาเบล่าโค้ชทีมอาร์เจนตินาครับชุดรองแชมป์โลกปี สองพันสิบสี่ ประกาศลาออกจากตำแหน่งแล้วครับ สื่อมวลชนในอาร์เจนตินารายงานว่าอเลฮันโด ซาเบล่าวัย ห้าสิบเก้า ปีโค้ชทีมฟ้าขาวอาร์เจนตินาตัดสินใจลาออกจากการคุมทีมชาติแล้วนะครับหลังจากที่พาทีมได้รองแชมป์โลกแพ้เยอรมัน ศูนย์ต่อหนึ่ง ในช่วงต่อเวลาพิเศษรอบชิงชนะเลิศ โดยซาเบล่าได้แจ้งเรื่องดังกล่าวกับจูเลโอกอนโดนาประธานสมาคมฟุตบอลของอาร์เจนตินา ซาเบล่านั้นเข้ามาเป็นกุนซือทีมฟ้าขาวในปี สองพันสิบเอ็ด และพาทีมอาร์เจนตินาได้แชมป์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกทวีปอเมริกาใต้นะครับ คาดว่าตัวเต็งโค้ชคนใหม่ของทีมฟ้าขาวคือโฮเซ่เปเกมันที่พาโคลอมเบียเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกและเคยคุมทีมอาร์เจนตินาในฟุตบอลโลกปี สองพันหก ด้วยครับ ส่วน แอล เอ Lakers นะครับทีมดังในบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ของสหรัฐเปิดตัวโค้ชคนใหม่ไบรอัน สกอตครับ แอล เอ Lakers แชมป์ เอ็น บี เอ สิบหก สมัยนะครับทำพิธีเปิดตัวไบรอัน สกอตวัย ห้าสิบสาม ปีในฐานะโค้ชคนใหม่ครับซึ่งในอดีตสมัยเป็นผู้เล่นไบรอันนั้นคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ กับทีมเลเกอร์มาแล้ว สาม ครั้งบอกว่าจะนำทีมกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งโดยจะเน้นสร้างทีมจากเกมรับเป็นหลักนะครับโดยเมื่อเดือนเมษายนไมค์เดอแอนโทนีลาออกจากการเป็นโค้ชเลเกอร์พาทีมนั้นมีสถิติชนะ ยี่สิบเจ็ด แพ้ถึง ห้าสิบห้า นัดฤดูกาลที่แล้วครับซีซั่นนี้บอยลอนเปิดเผยว่าตนและโคบี้ไบรอันดาราของทีมจะทำงานร่วมกันอย่างราบรื่นเนื่องจากสมัยเป็นผู้เล่นเคยลงเล่นด้วยกันให้ทีมเลเกอร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ด ส่วนในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาทีมนั้นได้ตัวเจเรมี่หลินผู้เล่นเชื้อสายไต้หวันมาร่วมทีมแต่ว่าต้องเสียพอลกาซอลเซนเตอร์ทีมชาติสเปนซึ่งย้ายไปอยู่กับชิคาโกบูลครับ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมง สิบนาฬิกานะครับติดตามข่าวได้ครั้งต้นชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ